ฮ่าฮ่า ซินแสหมิงมาแล้วครับ ช่วงพิเศษตรงนี้นะครับสอนหนูให้รู้รัก ซินแสหมิงจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตนะครับในเรื่องความรักล้วนๆให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎอยากรู้หรือเปล่าล่ะ ความรักล้วนๆนะครับให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎในปี 2566 จะเป็นอย่างไร แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หลักๆของผมคือ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยและ Facebook Fanpage อันใหม่อีกอันหนึ่งอันนี้นะครับสอนหนูให้รู้รักอย่าลืมอย่าลืมนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับจะว่าไปแล้วนะ ดาวพฤหัสนะครับจะโคจรมาอยู่ในภพลอยกลางฟ้าแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นะครับอยู่ในภพที่10ภพลอยกลางฟ้าได้ตำแหน่งราชาโชคเล็งไปยังเรือนพันธุ ซึ่งก็หมายถึงญาติพี่น้อง นะบ้านช่องยวดยานพาหนะหรือแม้แต่การร่วมสร้างครอบครัวก็ตาม นะครับฉะนั้นชาวกรกฎซินแสหมิงมีรายละเอียดดีเทลนะครับของความรักในปี 2566 อยากจะบอกไว้ตรงนี้ว่า ช่วงนะครับปี 66 นั้น เปิดมามกราคมก็ยังชิลๆสบายๆอยู่ พอเข้ามาช่วงกุมภาพันธ์ช่วงนั้นกลับมีเรื่องจุกจิกฮะ กุมภาพันธ์มีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดให้ได้ไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ กุมภาพันธ์จึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเปราะบาง นะ แล้วก็มีนาเมษาช่วงนั้นความรักจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นคนโสดที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสพบรักพบคู่ได้เหมือนกันในช่วง มีนาเมษา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนั้นยังไปเรื่อยๆครับจะมาจุกจิกอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณกันยาตุลา นะครับฟังแล้วจับใจความตรงนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็พฤศจิกาธันวาก็ happy โอเคขึ้นทีนี้ เรื่องของความรักของชาวลัคนากรกฎเนี่ยมันมีอยู่หลายๆ section ด้วยกันที่ผมอยากจะอธิบาย ให้คุณได้เข้าใจให้ถ่องแท้ให้คุณได้เข้าใจว่าเอ้ย ทำไมนะครับในปีหน้าเนี่ยต้องบอกว่าดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนกัมมะแล้วเล็งมายังเรือนพันธุเนี่ย ส่งผลดีมากๆ นะครับส่งผลดีมากๆเลยดาวอันนี้ขยับช่วงประมาณกลางๆเดือนเมษายน แต่ไอ้ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเองนั้นมันไปอยู่ในเรือนมรณะ แต่โชคดีที่ไปอยู่ในเรือนของเจ้าบ้านที่เป็นคู่มิตรกันก็คือราหู ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนของราหูแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วคบกันมาพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ปี 2565 ฟังให้ดีนะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วคบกันมาพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ปี 2565 ในปี 2566 นี้ผมคิดว่าควรจะสรุปลงเอยไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งก็ว่าไป อย่าไปรอจนพร้อมนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ลงเอยนะ มันจะขาดนิดขาดหน่อยสตุ้งสตังยังไม่ครบบ้างผู้หลักผู้ใหญ่ยังเห็นชอบบ้างไม่เห็นชอบบ้าง ผมแนะนำว่าในปีหน้า ความรักควรจะสรุปเป็นชิ้นเป็นอันให้ดีกว่าปี 2565 นะครับย้ำไว้แบบนี้เลย นะครับหรือถ้าเกิดใครที่คบกันมาแล้วมีความคิดที่อยากจะใช้ชีวิตด้วยกันซินแสหมิงแนะนำให้แยกไปอยู่กันต่างหากนะครับอย่าไปอยู่รวมกับครอบครัวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงผมกลัวปัญหาจะตามมาอันนี้ก็แนะกันตรงๆอยู่ห่างๆกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ กลับดีอยู่ใกล้ๆกันกลับถูกมองถูกจับผิดทำให้ความรักมีโอกาสที่จะมีปัญหาได้ ในกรณีที่ชาวกรกฎนั้นคบกันมาพักหนึ่งแล้วและจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ส่วนคนที่ยังโสดนั้นนะครับในปี 2566 เดือนมีนาและเมษาเป็นช่วงจังหวะที่ดี อีกครั้งหนึ่งก็ปลายปลายปีไปเลย พฤศจิกาธันวาอะไรก็ว่าไป สิ่งที่ผมพยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ชาวกรกฎนะครับฟังแล้วขอให้คิดตาม นะครับใครที่เป็นคนโสดมีโอกาสจะพบเจอกับคนที่ถูกใจ แต่ดาวความรักเนี่ยมันไปอยู่ในเดือนของคู่มิตรเนี่ยนะครับก็หมายความว่าเรากับเขามีความเข้ากันได้ดี นะครับแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะตรงนี้อีกความหมายหนึ่งก็แปลความหมายได้ว่าพอเจอกันแล้วรักกันแล้วหรือได้กันแล้วก็แล้วแต่เถอะนะเอาบางคนมันได้กันแล้วอ่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องเดินทางบ่อยก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด นะครับนี่คือนัยยะสำคัญของชาวลัคนาราศีกรกฎเกี่ยวกับดวงความรักล้วนๆในปี 2566 อีกอย่างหนึ่งที่สามารถอ่านได้ชัดเจนนะครับคือดาวเจ้าเรือนความรักของคุณเนี่ยคือดาวเสาร์เนี่ยเมื่อมันย้ายราศีช่วงประมาณปลายมีนาเนี่ยมันก็จะไปโยกกับดาวพฤหัสที่จะย้ายในช่วงประมาณกลางเมษายน พฤหัสที่โยกกับเสาร์ตรงนี้มันเป็นคู่แห่งการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าคู่หรือคนรักจะมีบทบาทอย่างมากที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณเช่นเป็นแฟนกันแล้วต้องมีการขยับโยกย้ายที่อยู่เป็นแฟนกันแล้วแม่งอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องขยับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหรือสองทางแน่ๆไปดูกันให้ดีนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดนะครับผมมีความเชื่อมั่นอย่างนี้ว่า นะครับอะไรก็ตามนะครับที่ เรื่องคู่ครองที่คุณอาจคุยกันแล้วคบหากันแล้วนะฮะมันน่าจะเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีส่วนเดือนที่ไม่ดีผมติงให้ระวังไปแล้วคือกุมภาพันธ์แล้วก็ช่วงประมาณกันยาตุลาอย่าเสือกไปมีปัญหาหรือทะเลาะกันช่วงนี้นะ ทะเลาะกันช่วงนี้เลิกแน่ๆบอกกันไว้ชัดๆแบบนี้ไม่ต้องอ้อมค้อมฉะนั้นขอให้ดูให้ดี นะครับอย่างไรก็ดีดวงความรักในปีหน้าของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผม พยายามอยากจะบอกกับชาวกรกฎใครที่มีแฟนแล้วนะครับมีคู่หรือคบหากันแล้วพยายามเอาใจใส่กันให้มาก ไม่ใช่พอมีแฟนมีคู่แล้วก็ยังกลับที่จะไปวุ่นวายอยู่กับเพื่อนติดเพื่อนเกินไป นะครับเพื่อนมากลากไปอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ชาวกรกฎต้องระวังนะผมก็ติงไว้ในลักษณะนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีอย่าลืมนะครับสอนหนูให้รู้รักนะครับ สอนหนูให้รู้รักนะครับ กดติดตามกด Subscribe กันไว้เลยนะครับ Facebook Fanpage สอนหนูให้รู้รักผมจะ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาเกี่ยวความรักล้วนๆแล้วก็ มี อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับนิยามความรักต่างๆเป็นประโยชน์ครับ ความรักเป็นเรื่องสำคัญถ้าคุณได้คู่ที่ดีได้คนรักที่ดี มันเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ชะตาชีวิตของคุณนั้นมีโอกาสก้าวหน้าได้อย่างดี ขอให้โชคดีครับ คอนแทคในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ID นะครับ Master หมิง 6666 หรือโทร 0994155666 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ